คู่มาใน costume สีขาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง
ให้เสียงภาษาไทยโดย
สาวๆแอบเซ็กซี่กับเดรส
408
see-through หวานซ่อนเปรี้ยว หนุ่มๆสวมสูทสีขาวหล่อสะอาด
แกต้องตายแกต้องตายเอ้ย เฮ้ย ขยะมันก็ต้องทิ้งแกจะทำอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเรียนที่ต่อมาโอ้ยดิ ออกไปออกไปไป สปีกเกอร์แมน จัดการมันซะ ได้ได้ได้ ไอ้เหลี่ยมอ่ะ นี่ ฮ่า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  คิดว่าแค่นี้จะทำอะไรฉันได้หรอเลย ใครวะ โอ้ย ตายโอ้ยเป็นคนชั่ว เนี่ยด็อกเตอร์ นี่ ไปไม่ได้แล้วล่ะ ฉันมาแล้วใครทำเพื่อนฉัน จงเป็นสุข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 เถิด นี่มันตัวปลอมนี่ ไม่ แต่ว่า
เราค่อนข้างจะ cast หนักมาก
หนู cast อยู่สองรอบเลยค่ะ รอบแรกก็คือรวมๆเล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอีกรอบหนึ่งก็คือต้องมาเข้าคู่กับพี่หลิงหลิงว่าแบบเคมีได้ไหมก็หนักหน่วงค่ะ หลิง cast